ภาวะกระทุ้งโรคทุกคนฟังนะคะเมื่อเรากินเข้าไปปุ๊บ ชาไม่มีตาไม่มีหูไม่มีจมูกไม่มีปาก ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นถึงคุณจะไปบอกเขาว่าฉันเป็นไมเกรนนะฉันเป็นไทรอยด์นะฉันเป็นทาลัสซีเมียนะฉันเลือดจางนะฉันปวดท้องนะฉันเป็นมะเป็นนู่นเป็นนี่นะชาไม่รู้คุณบอกเขาเขาก็ไม่รู้พอเรากินเข้าไป ตัวนี้จะไปผสมในน้ำเลือด ไปกระเพาะไปน้ำเลือดไปผสมอยู่ในน้ำเลือดน้ำเหลืองของคุณ แล้วมันก็ส่งไปยังอวัยวะต่างๆทุกส่วนที่เส้นเลือดของคุณมีที่คุณมีเส้นเลือดอะค่ะนะคะไปสมองไปหัวใจไปลำไส้ไปปอดไปตับไปทุกส่วน ทีนี้ คุณยังไม่รู้เลยว่าคุณมีอวัยวะที่ผิดปกติอยู่ข้างในชาของครูพอกินเข้าไปมันไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นอะไรขนาดตัวเจ้าตัวยังไม่รู้เลยนะคะสามีเป็นเกาต์ค่ะทานสมุนไพรอาการปวดที่เคยเป็นตอนนี้หายแล้วเยี่ยมมากทีนี้ทุกคน พอมันเข้าไปนะคะ ปุ๊บ มันไปตรงไหนแล้วตรงไหนคุณมีปัญหา มันเจอปุ๊บมันจะจ๊ะเอ๋ เพราะมันรู้ว่าอ้าวอันนี้อะไรเนี่ยเป็นส่วนเกินแล้วเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยดำๆเนี่ยอ้าวมันคืออะไรบางคนเป็นไทรอยด์บางคนเป็นไมเกรนบางคนเป็นอะไรไม่รู้ที่ซ่อนไว้แต่ไม่รู้ พอมันไปเจอสิ่งที่เป็นมันกระทุ้ง บางคนกระทุ้งบางคนไม่กระทุ้งกระทุ้งคืออะไรแปลว่าอะไรกระทุ้งคือมันไปเจอพอมันไปเจอมันไม่รู้จะบอกคุณยังไงมันไม่มีปาก ทุกคน มันบอกว่า คุณคุณ ร่างกายคุณน่ะมีอันนี้อันนี้มันพูดไม่ได้มันก็เลยไปแสดงอาการโดยการที่ไปเจอมันก็เลยไปตึ๊ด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 ทำให้คุณรู้สึกเจ็บตรงนั้นปวดตรงนั้นกระทุ้งตรงนั้นมากขึ้นปวดมากขึ้นเจ็บมากขึ้นกระทุ้งมากขึ้นอย่างเงี้ยเข้าใจเนาะเข้าใจนะคะหรือบางคนไม่เคยท้องเสียก็ท้องเสียบางคนเออ เฮ้ยฉันเคยเป็นอันนู้นอันนี้มันก็ไปกระทุ้งเพื่อให้รู้ว่าคุณไม่ได้หายนะมันแค่รอเวลา กลับมา นั่นแหละค่ะเรียกว่าการกระทุ้งกระทุ้งพิษกระทุ้งโรคนะคะพอหลังจากนั้น มันจะเป็นไม่นานนะคะคุณไป search ก็ได้ค่ะเพื่อความมั่นใจนะพอมันกระทุ้งไม่นานแล้วคุณกินต่อเนื่องปุ๊บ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 หนึ่งปีเอ้ยไม่ใช่หนึ่งปีหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือน ครูจะให้กินสี่เดือนอย่างต่ำ เพราะมันต้องไปตรวจสภาพร่างกายให้คุณทั้งหมดหัวจะหลดเท้าว่าหัวจะหลดเท้าเนี่ยมันมีตรงไหนผิดปกติถ้าไม่มีไม่ผิดปกติมันจะบำรุงน้ำเลือดน้ำเหลืองทันทีแต่ถ้ามีตรงไหนผิดปกติมันกระทุ้งให้คุณรู้ บางคนเป็นอะไรคะ เอ่อ อะไรนะมีปอดอุดกั้นเรื้อรังอ่ามีเนื้องอกในมดลูกมีอะไรโอ้ทุกคนสารพัด มันไปกระทุ้งบอก คุณก็คิดว่าคุณหายแล้วใช่ไหม ไม่ค่ะมันคือภัยเงียบมันจะขึ้นตอนคุณกินอาหารผิด ไม่ดูแลตัวเองนอนน้อยนะคะ หัวใจเต้นผิดจังหวะกินได้ไหมคะกินได้ค่ะขนาดครูเป็นเส้นเลือดใหญ่หัวใจฉีกขาดน้ำท่วมปอดหัวใจโตลิ้นหัวใจรั่วสี่ลิ้น ครูกินมา เก้าปีแล้วค่ะนะคะกินมาเก้าปีแล้วค่ะ ไม่เคยหาหมออีกเลยไปตรวจสุขภาพประจำปีเฉยๆไม่เคยเป็นอะไรอีกเลยดื่มคืนแรกเป็นไข้เยี่ยมมากถูกต้องค่ะใครที่ดื่มครั้งแรกเป็นไข้ปวดท้องท้องเสียเยี่ยมมากนั่นคือเป็นสภาวะกระทุ้งพิษ ในร่างกายคุณมีพิษเพราะคุณกินซอสกินซีอิ๊วกินกินน้ำตาลกินอะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดมันเอาออกไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นร่างกายคุณมันไม่สามารถจะขับพิษได้อยู่แล้วคุณขับได้แค่ปัสสาวะอุจจาระเหงื่อถูกต้องไหมคะแต่พิษคุณขับไม่ได้เพราะฉะนั้นพอมันไปเจอพิษในร่างกายมันออกฤทธิ์ให้คุณมีไข้